ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 เมื่อความดีมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ จิตจะสงบได้อย่างไร เราเป็นผู้ปฏิบัติเต็มตัวแล้วหรือยัง ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติเต็มตัวแล้ว เราไม่มีนิวรธรรม เราไม่มีปริโพธคือเครื่องกังวลใจ เราทำงานตามหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่เดินเราก็เดิน มีหน้าที่นั่งเราก็นั่ง มีหน้าที่บริกรรมภาวนา เราก็บริกรรมภาวนา ถ้าจิตมันไม่สงบ เราจะหยุดได้อย่างไร
มันยาก คนที่จะใช้งาน คนที่ก็จะเสียสละ เห็นแก่วัดวาศาสนานี่มันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ คนที่จะมาเสียสละ ขับรถขับลา มันต้องพยายามปรับตัวเอง อย่าไปเคร่งเครียดกับ เรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรต่ออะไร เราอยู่วัด เราเป็นคนไม่มีอาชีพ เราเป็นคนที่ไม่มีที่พึ่ง เราเป็นคนที่ไม่มีบ้าน เรามาอยู่วัดนี่คือคนไม่มีบ้าน คนไม่มีอาชีพ คนไม่มีธุรกิจ ถ้าเราไปมีธุรกิจปุ๊บ มันไม่ได้ การภาวนามันก็ไม่สงบ เพราะมีปริโภทคือเครื่องกังวลใจ มีนิวรธรรมคือเครื่องกังวลใจ เป็นอันตรายกับการปฏิบัติ คำว่า นิวรธรรม ฟังแต่ชื่อ ปริโพธ ฟังแต่ชื่อคำว่าปริโพธ ฟังแต่ชื่อคำว่านิวรธรรม มันเป็นเครื่องปิดกั้นไม่ให้เกิดความดีนะ มันเป็นเครื่องปิดกั้นไม่ให้เกิดบุญไม่ให้เกิดกุศล คำว่านิวรธรรม เราต้องเข้าใจ เรามาอยู่วัด ให้มันอยู่ทั้งกายทั้งใจ ไม่ใช่เรามาอยู่วัด มีแต่กายมาอยู่วัดใจไม่ได้อยู่วัด ใจไม่รู้เป็นอะไร ใจเป็นเดรัจฉีบ้าง ใจเป็นนิคนบ้าง ไม่มีหิริบ้างไม่มีโอตตัปปะบ้าง ไม่มีสัมมาทิฏฐิบ้าง เป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาวาจาบ้าง มิจฉากัมมันตะบ้างมิจฉาอาชีวะบ้าง พอเป็นมิจฉาแล้วเป็นมิจฉาไปหมด แล้วบัดนี้ก็กลายเป็นคนไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ ร่างกายมันอยู่ในวัดจริงอยู่มีเครื่องนุ่งห่มของเครื่อง สมณะบริขารจริงอยู่ แต่ใจมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นที่บัดนี้ เพราะมันมีนิวรธรรมเพราะมันมีปริโพธ ความดีมันเกิดขึ้นมาไม่ได้มีแต่ความชั่วทั้งนั้นเกิดขึ้นมา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามพูดจาพาทีอะไรก็ตาม มันไม่ได้เป็นสัมมาวาจาเป็นมิจฉาวาจา มันเกิดมาจาก มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด ข้อแรก มันไม่ได้เป็น มรรคข้อแรก มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือผู้เห็นภัยของวัฏฏะ ก็มาผู้เห็นภัยของวัฏฏะนั้น เราก็มาอยู่แล้วตอนนี้เราเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วเราเป็นผู้ไม่มีอาชีพแล้ว เราเป็นผู้ไม่มีธุรกิจ ไม่มีการมีงานเรามาอยู่วัด เรามาพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราเห็นภัยของวัฏฏะ ในเมื่อเราไม่เห็นเราเห็นภัยของวัฏฏะแล้ว เราจะกลับไปคิดถึงเรื่อง มิจฉาวาจาอย่างนี้ก็ไม่ใช่ เราไปคิดถึงเรื่อง มิจฉาอาชีวะมันก็ไม่ใช่ทั้งนั้น เพราะเราเป็นคนไม่มีที่พึ่ง เพราะเราเป็นคนไม่มีอาชีพ เราเป็นคนไม่มี ธุรกิจ เราเป็นคนไม่มีบ้าน วัดไม่ใช่บ้าน ที่อยู่ของวัดไม่ใช่บ้าน ที่อยู่ของวัดมันเป็นผู้ปฏิบัติมันสั้นก็ต่อมันยาวก็ตัดออกเขาถึงว่าวัด คำว่าวัดคือมันสั้นก็ต่อเข้าไปมันยาวก็ตัดออก มันสั้นก็ต่อมันยาวก็บั่น มันยาวก็บั่นมันสั้นก็ต่อ คำว่าผู้ไม่มีบะผู้อยู่วัด มีหิริมีโอตตัปปะ มีสัมมาวาจา การที่จะพูดอะไรคุยอะไร ต้องคิดถึงคำว่าหิริ ต้องคิดถึงคำว่าโอตตัปปะ คำว่าหิริคือความละอาย โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้น หรือเราทำลายตระกูล นั่น ยังไงเขาทำเราทำลายตระกูล เห็นเขาพูดกันเห็นไหม ทำลายตระกูลทำลายศรัทธา แล้ว ก็มาถวายสังฆทานคว่ำถังฆทานเขาทิ้งหมด สุดท้ายมามีเรื่อง ทะเลาะวิวาทกันนะ นั่นเขาว่าทำลายตระกูล ก็มีเรื่องทำลายร่างกาย ทำลายร่างกายนี่ก็ปรับเท่าไหร่ ปรับ500หรือปรับเท่าไหร่ ปรับ500ทำลายร่างกาย แล้วแต่อาการมากอาการน้อย ถ้าอาการธรรมดานี่ปรับ500ปรับ500บัดนี้ มาคิดถึงพระมีราคาบาทเดียวนี่ ทำยังไง ฉะนั้นวิธีการคิดพวกนี้จะต้องทำความเข้าใจกัน การพูดจาพาทีการอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ต้องคิดให้มันดี ส่วนมากเราไม่ค่อยคิดกัน ทำหน้าที่การงานต่างๆอะไรไม่ค่อยคิดกัน คำว่ามันกลายไปเป็นมิจฉาวาจานะ เพราะเราปล่อยให้นิวรธรรมมันเกิด เราปล่อยให้ปริโภทมันเกิด ความดีมันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ นั่นไปทำลายตระกูลแล้ว พอเราไปปล่อยให้นิวรธรรมมันเกิด ปล่อยให้ ปริโภทมันเกิดเท่านั้น ฉะนั้นปัญหาต่างๆของผู้ปฏิบัติ เราต้องกลับมาดูพื้นฐานของมัน นิวรธรรมมันเกิด ขึ้นมาไหมในหัวใจของเรา มันถึงทำความภาคความเพียรไม่เป็นไปกับมรรค หรือปริโภท มันเกิดขึ้นมาไหม เราทำความเพียรอยู่ทุกวันนี่เราเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาจิตใจไม่สงบก็ต้องมาดู แล้วมันเกิดจากการเราปล่อยให้นิวรธรรมมันเกิด เราก็ต้องแก้ ถ้าเราไม่แก้มันใครจะมาแก้ให้เราหรอ เราก็ต้องมาแก้ของเราเอง มาแก้นิวรธรรม มาแก้ปริโภทคือเครื่องกังวลใจ เรากังวลใจกับอะไรที่มาอยู่วัด ที่หลับที่นอน อาหารการบริโภคปัจจัยสี่ ที่เราจะใช้จะสอย เรื่องปัจจัยสี่ที่เป็นเครื่องอาศัย ขาดตกบกพร่องตรงไหน สัปปายะสี่ บุคคลสัปปายะเสนาสนะสัปปายะ อากาศสัปปายะอาหารสัปปายะ ตอนนี้อากาศเริ่มมีปัญหา PM 2.5 เริ่มมา เมื่อคืนนี้ที่กุฏิเรามาถึง20 กว่า 24 25โอ้ แต่วันนี้ยังอยู่ที่12หรือ15 16ที่กุฏิ ก็เลยกั้นเอา พลาสติกไปกั้นห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเรามันเป็นมุ้งลวด เลยเอาพลาสติกไปกั้นซะเลย ที่ก่อนนู้น มันขึ้นถึง900มันขึ้นถึง 1,200 PM 2.5 เมื่อปีไหนมันขึ้น600ถึง900มีปีหนึ่งมันขึ้นถึง 1,200 ตัวไอ้วัดไอ PM อยู่ที่ กลานี่ มันจะไปยากอะไรไม่ให้ PM มันขึ้นไม่ได้ยาก อดกินน้ำตาล โรงงานน้ำตาลไม่ต้องรับน้ำตาลที่ไฟไหม้เข้าไปหีบแค่นั้นเนี่ย มันก็จบ แต่มันมีผลประโยชน์ร่วม อย่างพูดวันนี้เราพูดให้ทางพวกนั้นฟังว่า ช้างมันออกมาข้างนอกเพราะอะไรเพราะมันไม่มีอาหารจะกิน หน่อไม้ก็ไม่มีหญ้าก็ไม่มี เราอยู่ในป่ามีแต่คน ถ้าเป็นช้างงาก็ตะพายเงิน หมื่นไปตามป่าเขาก็แย่งเอาหมด ช้างงาก็เลยต้องออกมาอยู่ตามข้างถนนที่ยังพอมีลมหายใจอยู่ ถ้าอยู่ในป่าลึกก็เรียบร้อย ก็แบบเดียวกันกับเจ้างางอน ที่เขาใหญ่หายไปแล้ว ที่มันฆ่าอาจารย์ดนัย เจ้างางอน พอไปถ่ายรูปแฟลชมันก็รวบเลยรวบทั้ง อาจารย์ทั้งลูกศิษย์ แล้วภายหลังมาก็เจ้างางอนก็หายจาก เขาใหญ่ อยู่ในป่ามันมีอะไรบ้าง พวกหาของป่า หาไม้หอมหาไม้พยุง หาอะไรบ้าง หาไม้วงกบ หาไม้ชิงชัน อยู่ในป่า อยู่ในป่าลึกเท่าไหร่คนก็ยิ่งเยอะเท่านั้น แล้วช้างมันจะไปอยู่ยังไงวะเนี่ยช้างมันเป็นสัตว์ที่มันกลัวคน มันก็ต้องออกมาข้างนอก อาหารก็ไม่มี กอพงก็ไม่มีไม้ไผ่ก็ไม่มี ไม้ไผ่เกิดลำใหม่ก็ไม่มี เรามีแต่ปลูกป่า รักษาป่าไม่มีไม่มีการรักษาป่า มันคิดง่ายๆทั้งนั้นไม่ได้คิดยาก แต่ถ้ามันมีผลประโยชน์ร่วมมันก็คิดยากหน่อย อย่างพวกขายของอยู่ตามฟุตบาท ที่เขาห้ามขายแต่เขามีผลประโยชน์ร่วมเขาก็ขายได้ เขามีหุ้นส่วน ฉะนั้นวิธีการคิด ในเรื่องต่างๆทั้งหมด ไม่ยอมพูดความจริง ถ้าเราพูดความจริงปุ๊บ หน้าเปลี่ยนสีเลย แสดงอาการของความโกรธขึ้นมา แสดงอาการของความเครียดแค้นมาแล้ว พอเราพูดความจริงให้ฟัง ฉะนั้นการปฏิบัติทุกวันนี้ต้องคิด เราเป็นผู้ปฏิบัติ เต็มตัวแล้วหรือยัง ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติเต็มตัวแล้วคือเราไม่มีนิวรธรรม เราไม่มีปริโภทคือเครื่องกังวลใจ เราทำงานตามหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่เดินเราก็เดิน มีหน้าที่นั่งเราก็นั่ง มีหน้าที่บริกรรมภาวนาเราก็บริกรรมภาวนา ถ้าจิตมันไม่สงบ เราจะหยุดได้ยังไง ไม่มีกลางคืนกลางวัน เพราะเวลามันมีจำกัด ไม่ถึง100 ปีก็กลับบ้านเก่าไปแล้ว เดี๋ยวก่อนมันจะกลับบ้านเก่านี่จะทำยังไง ถ้าเราไม่ ทำความภาคความเพียรให้เต็มสติกำลังของเราจริงๆ มันก็ขาดทุน พอถึงเวลาจะกลับบ้านเก่าก็ตกไปอบายภูมิสี่นะ ทำไมถึงไปอบายภูมิสี่ เพราะเราปล่อย ให้อบายภูมิมันเกิด เราปล่อยให้นิวรธรรมมันเกิด เราปล่อยให้ปริโภทมันเกิด เมื่อเราปล่อยให้ปริโภทมันเกิด มันก็ธรรมดา นิวรธรรมมันเกิดอย่างนี้ มันก็ธรรมดา มันจะต้องกลับไปอบายภูมิสี่แน่นอน เพราะความดีมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ ถึงแม้เรามาเป็นคนไม่มีเรือนแล้วก็จริงอยู่ เป็นคนไม่มีอาชีพแล้วก็จริงอยู่ เราเป็นคนที่ไม่มีทรัพย์สมบัติแล้วก็จริงอยู่ แต่การปฏิบัตินั้นมันยังไปไม่ได้ เพราะมันติดตัว นิวรธรรม ติดตัวปริโภท ฉะนั้นความดีมันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ เมื่อความดีมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ จิตมันจะสงบได้ยังไง เราจะต้องกำจัดพวกนี้ออกไปก่อน จิตมันถึงจะสงบลงไปได้